เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หมวนครับ
เอามือนี้เอามาเนาะครับมือนี้
เอาไอ้เจ้าเพชรลุงครับ ลูกชายของลุงเพชร
เจ้าเพชรลุง
ครับ
เป็นลูกชายของลุงเพชร
กับแม่เป็นลูกสาวของกึ่งมุกดาหารครับ
แม่เป็นลูกสาวของกึ่งมุกดาหารเลย
ครับควายออกจากคอกเสี่ยน็อตเพชรกาญจนรงค์ครับ
ควายออกจากเสี่ยน็อตเพชรกาญจนรงค์
ครับเราก็ไปอยู่ที่สจสามารถ
ครับบอกไงว่านี่คือ อันนี้อะไรบอกว่าได้ชัดเจนเลยเนาะครับมันว่า
ครับผม
อันนี้เป็นลูกลุงเพชรแท้ๆเลย
ครับผม
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุ2 ปี 6 เดือน 7 เดือนครับ
2 ปี 6 เดือน 7 เดือนเนาะฟันน้ำนมเนาะ
ครับผม ฟันแท้คู่หนึ่งครับพี่หมวน
ฟันแท้คู่หนึ่งแล้วนะครับมันบ่
ครับผม
เอาพี่น้องครับมันบอกว่าได้ฟันแท้คู่หนึ่งแล้วเป็นลูกของลุงเพชร ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง146ครับพี่หมวน
สูงประมาณ116นะครับเพนว่าตัวนี้เป็นลูกของลุงเพชรครับพี่น้องครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับสวัสดีครับอาจารย์ ตัวนี้จุดเด่นเรื่องโครงสร้างเนาะ
ครับไอ้
โครงสร้างกระดูก
กล้ามเนื้อกระดูกเนื้อหนังครับ
โครงสร้างกล้ามเนื้อกระดูกเนื้อหนัง
อัตลักษณ์เขาจะได้อัตลักษณ์ชัดเจนกับเนื้อหนังจากสายแม่ครับแม่เป็นสายเพชรอุดรเป็นลูกครึ่งมุกดาหารครับ
ครับว่าไง
แม่เขาน่าจะอยู่คอกเสียโอชัยยันน่าจะขายไปเชียงรายแล้วครับตอนนี้
อ๋ออันนี้คือประวัติอะไรชัดเจนเลย
พอแวดได้ชัดเจนครับ
ครับเอามือนี่นะพอไงว่าพอพันตัวนี้นะครับประวัติชัดเจนเลยนะพันธุกรรมเขานี่เขาอะไรสามารถอะไรสายใดเนาะเป็นลูกของลุงเพชรเลย
ครับ ครับ
มือนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวราคาหลังไมค์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป
อ๋อตอนนี้กำลังต่อรองกันอยู่ เนาะเป็นบอกราคาหลังไหมนั่นคือเจ้าของ
ครับ ครับ
<laughs> เอาเบอร์ติดต่อ
095ครับ
095
195
195
7893
7893 เห็นบ่กล้องไอวันออกมาปุ๊บราคาหลังไหมเราซื้อเลยเห็นว่าน่ะ
ห้อยมอด
อะไรผมมากไปซื้อเล่นบ่นี่
ขอบคุณให้หมูหันหลายๆครับ
เอาเบอร์พูดได้ก่อนครับอีกรอบหนึ่ง
เบอร์โทร095
095
195
195
7893
7893น้องหยังครับ
ห้อยมอดสีชมพูครับ
พลอยมอเสียงพูดเนาะโอเคบกวนนะครับ
ขอบคุณครับพี่หมูหันครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
พ่อซื้อหยังนอครับ
พอเลือดพอเลือดครับห้อยเลือด
ห้อยเลิศนะครับเนาะ
ยโสธร
ห้อยเลิศยโสธร พ่อคือได้ควายหยักมาหมื้อนี้
โอ้ยควายพอพันครับควายพอพัน
ควายพอพันเนาะพี่น้อง
แมนแมนแมนพอพัน
พี่น้องครับเบิ้งตัวนี้เตะตาเตะใจในตี
ครับครับ ครับ
จุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างนะพอเนาะโครงสร้างลำตัวยาวดีผมว่าเบิ้งพี่น้องครับตัวนี้คือได้เรื่องโครงสร้างพ่อครับตัวนี้มันอายุปีแล้วพ่อ
ได้แก้วหกห้อมขึ้น
แขวหกกันเนาะ
แมนครับแมน
อันนี้คือแขวสามแขวหกพ่อครับตัวนี้มันได้สูงกว่าไดพ่อ
155เพิ่นวัดมาหั่น
155มันลูกตัวใดพ่อหูบ่นี่
ลูกบักเบิ้มครับ
ลูกเบิ้มได้มานี่
แม่นแม่นครับ
เอาพี่นะครับเป็นว่าเป็นลูกของเบิ้มพันล้านพี่น้องครับอายุ6 ปีจุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างลำตัวยาวแล้วก็อ้วนใหญ่สมส่วนพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยตัวนี้ครับนะครับสวัสดีครับผมนะครับตัวนี้ถือว่าได้เรื่องโครงสร้างลำตัวนะพี่น้องแล้วก็ลำตัวยาวดีพี่น้องครับงามรอได้แหละพี่น้องนะครับแค่ว่ามาอยู่หม่องนี้ซื้อนะครับตัวนี้ มันมองไหนเน้นพอตะกี้พอซื้อไว้บาทตะกี้
200,000 กว่าครับ
ซื้อมา200,000กว่า
แม่น
บัดที่นี่ว่าไงว่ามื้อนี้มีความจำเขาจะมีความจำเป็นมาจะขายแล้วพอเนาะ
ครับ แม่นแม่น
อ่ะคือว่าหันหน้าพอได้เอาไปคุ้มฝูง หรือเอาไปทับโตกับเสด็จเงินขึ้นเขาเดิมพอเนาะเอาสิพ่อมื้อนี้นะพระเจ้ามัดตอมอยู่สองคน
ไป
พ่อเดียวราคาเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวนี้เปิดไว้130,000
แสดงกับพ่อ
130,000ครับ
130,000 130,000 บาทนี่คือราคาห้อง
แม่น แม่นครับ
อยากจะได้รีดโทรเของมาต่อได้เลย
ครับ
ลดได้เป็นหมื่น
ลดได้เป็นหมื่น
หลายหมื่นก็ลดได้นะกาโทรมาต่อ
คุยกันได้ส่งฮอดบ้านก็ได้
คุยกันได้ เอาสิครับหากผู้ใดสนใจติดต่อได้พอ
ราคาถูก เบอร์โทร080ครับ
080
733
733
4506
4506พ่อยังครับ
พ่อเลือดครับพ่อเลือดพ่อเลือดยะโสธร
พอเลิศเนาะเอาสำหรับนี้ผมมากวนแล้วพ่อ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ได้ควายไม่ตัวกับมื้อนี้
มื้อนี้เอาควายมาตัวหนึ่งครับ
เอามาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้เป็นลูกตัวอะไรครับตัวนี้
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเบิ่มพันล้านนั่นจี
ครับผมแม่นครับเบิ่มพันล้านครับ
อายุครับผม
อายุ2 ปีกว่าครับเขียวน้ำนมกำลังสิหลุดครับ
อายุ2 ปีกว่าแขวน้ำนมแล้วสิหมดเนาะ
ครับ ครับเขียวน้ำนมกำลังสิหลุด
เอาพี่น้องครับผมว่าอายุ 2 ปีกว่าแขวน้ำนมก็สิหมดครับพี่น้องนะครับ โอ้ถือว่าแง่ข้างนอกมันปะ
แม่นครับเขียวน้ำนมคู่แรกกำลังสิออก
อ๋อแขวกำลังสีล้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ครับควายตัวนี้
สูง145ครับ
สูงประมาณ145เนาะ
ครับผม
พี่น้องครับเราเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้อายุ2
ครับ
ปีกว่าแขวลังสีล้นแล้วนะครับ สูง145ครับตัวนี้ครับ
ครับ ครับผม
เอามาที่นี่มันห่างบ่สมบูรณ์ซื้อเนาะ
แม่นครับ มันตกน้ำเลี้ยงครับ
ต้นน้ำเลี้ยงตัวนี้นะเอาถามในฐานะโตสี่ราคาแดงมือนี่
เปิดไว้37,000ครับ
37,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้คือราคาเนื้อเลยเนาะเกินเนื้อหน่อยนึง
แม่นครับครับเกินอยู่หน่อยหนึ่งครับ
นะครับ เอาผู้ใดสนใจติดต่อในครับที่นี่
ครับ ผู้ใดสนใจก็เบอร์ผม 095 ครับ
095
573
573
0541 ครับ
0541
ครับผมหมอแคนแซกครับผม
หมอแคนแซกเนาะ
ครับผมครับ
โสดไหมครับนี่
โสดอยู่ครับ แต่ว่าซิ่งบ่ซิ่งบ่รู้
โสด <laughs> เอาบอสิหาเงี้ยหายให้ดอก เอาอันนี้ครับผมท้ายคลิปเลยว่านอ เอาขออยากได้ครับถ้าติดไหมนะครับนี่เมื่อนี้อันนี้ลูกตัวใดครับตัวนี้
ลูกหงขาวจ้ะ
ฮะ
หงขาวจ้ะ
หงขาวตัวผู้ตัวแม่เนาะครับ
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้พี่น้องครับเราเป็นลูกหงขาวเป็นลูกตัวผู้นะครับพี่นะครับ อายุเขาได้ครับตัวนี้ประมาณ
14 เดือนจ้ะ
อายุ14 เดือนเนาะ
จ้ะ
คนว่าเป็นลูกหงขาวอายุ14 เดือนนะครับ อันห้าตัวสี่ราคาเลยครับนี่
อันนี้จ้ะ
ราคาเลยครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้49,000จ้ะ
49,000 บาทเนาะ
จ้ะจ้ะ
เอาเถอะครับเพราะงั้นผู้เจ้าของเองกันเนาะ เอาถ้าผู้ใดสนใจที่ต้นนะครับตัวนี้
093จ้ะ
093
069
069
4017จ้ะ
4017เนาะซื้อยังครับผม
จ้ะ จ้ะ
ซื้อยังเนาะครับ
ดีจ้ะจากเชียงขวัญจ้ะ
นี่จากแข้งขวัญเนาะเอาโอเคผมมากวนแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ
เอาผมยังตอบนะผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงบไฟพี่น้องครับผมขาย CK Ford Mix ถุงละ390 บาทพร้อมส่งกินมันไปทาง ผู้ใดสนใจเบอร์โทรเบอร์ 081 354 7077พี่น้องครับไปเบิ่งตัวต่อไป เอ้า อันนี้ของคุณเลยครับอันนี้ โอ้ เพิ่นเอามาจากตัวครับมื้อนี้
เพิ่นมีตัวเดียวเพิ่นว่า
โอ้แต่ว่าไปผูกไว้ให้หมูไว้แล้ว เอา
เอาถามผมก็ได้นะ
นี่ มื้อนี้ถ่าย YouTube มื้อนี้ครั้งแรกผมมาถ่าย YouTube มาประมาณปี2ปีแล้ว
เอา YouTube บ่ครับ
มื้อนี้เฮ็ด YouTube
เอาครับ
เพราะว่าหมูหันเขาจะว่าคือบ่เฮ็ด YouTube บ่มีชื่อเสียงแล้วบ่
ยังหา YouTube ไปโดนแล้วเอา ไปโซ่สั่น
เอามาครับ เพราะว่าเขาจะว่าหมูหันคือบ่เฮ็ดคลิปเนี้ยเขาเรียกว่าจ้างพอบ่เฮ็ด YouTube เฮ็ดแต่เพจเล่นซื่อๆเอาพี่น้อง
เปิด60,000บ่ไอ้เปิดจักบาท
มาเขาบางตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นควาย
โอ้ยพัฒนามาแล้วครับ
พัฒนามาแล้ว
ครับผม
ลูกตัวใดน้อยตัวนี้คุณว่า
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
เอาคุณว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ อายุครับไอ้
อายุเขียวฟันผู้สองกำลังขึ้นครับ
ครูสองกำลังเกิดกับว่า4 ปีเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอา4 ปีกว่านะครับตัวนี้ผสมตัวได้ไหมเนาะไอ้
ผสมยังไว้ไอ้ บ่แมนยังก็ใบมันจำบ่ได้คือแต่ผสมความโตนะครับ
บ่ไปยังนะครับเดี๋ยว วันนี้มันผสมแล้ว
บักไผ่บักไผ่บักไผ่มันยัง
ไผ่ทอง ตัวนี้ผสมไม่เดินไอ้ตัวนี้
ผสมไว้ถ้าได้พอด
23
24 มื้อแล้วว่า
มันสูงขนาดตัวนี้ค่อยตัวนี้
วัดที่ลีกัน143นี่แหละครับแต่ว่าแล้วแต่คนที่วัดหอดบ่หอด
เอาพี่น้องครับวันนี้คือ สายพัฒนาเนาะ
ครับผม
วันนี้สิเอาเป็นออกไงวะคือสิเอาไป ผู้ใดได้ไปพัฒนาต่อ
พัฒนามาแล้วครับพัฒนามาแล้ว
พัฒนามาแล้วพัฒนาต่อได้เนาะ
ถ้าเป็นสาวก็ให้หอด200,000กว่าเนี่ย
แม่นว่าไอ้แต่ว่าตัวนี้คือ
แม่น ตอนนี้บ่ได้เอาพ่อมานั้น
แม่นบ่
เอา65,000เอา19,000
69,000 บาท
ห้องครับห้อง
ห้องไว้ซื้อนะ69,000 บาทเนาะไอ้เนาะเอาผู้ใดสนใจติดต่อในไอ้ที่นี่
เบอร์โทรครับ
เบอร์หยังเนาะ
063
063
023
023
5651
5651เนาะไอ้เนาะ
เอาพัฒนามาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะเนาะไอ้ต่ำหำตรง
หำตรง
เอาตรงตรงตรงถามหอยซ้ายเนาะ เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังต่อลอตเตอรี่วันอยู่190เนาะไอ้
โอ้ผมที่บอกผัวพี่ดินี่
โบหนูบ่มีผัวจ้ะมีแต่คนขับรถ
เต้
จ้า
ใส่ใส่
หนูบ่มีผัวแล้วก็คนขับรถก็บ่มีค่ะ
เต้
ลูกสาวโสดแม่ก็โสดจ้าแม่ก็โสดเลือกเอาสิเอาแม่เลือกลูกสาวแต่ว่าเอาแม่นี่ ไปรอดต่อได้แม่ได้
ใส่อันใส่มาด้วยอันพ่อค้าเปิดหนานะครับ โอ้รับเลี้ยงอยู่ป่ะพี่
รับเลี้ยงจ้า
โอ้น้ำลายแตกสาพักแล้วมันนะโมลีตัวนี้ตาย ครับ เอาครับ มื้อนี้ได้มาตัวครับมื้อนี้
ครับ ได้มาสามครับ ขายตัวหนึ่งอะ
ได้มาสาม ได้ขายตัวหนึ่ง
แม่ลูกครับ
ยังแม่ลูกเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับ แม่นี่มันได้ลูกตัวเขาตัวนี้
แม่ลูกได้ นี่ได้สองตัวครับ
สองตัว
ตัวสามในท้องนี่แหละ
อันนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวใดน้องผมว่านี่
ลูกควายหมอเต้ยครับ
ควายหมอเต้ย
แม่นครับ ลูกบักเพิ่มโชค
ตัวนี้ก็ทับตัวมากัน
ตัวนี้ไอ้ทับดาวเจริญของหมอเต้ยกันนะครับ
ดาวเจริญ
ครับ
เอาจูงไปเพิ่นเบิ่งในเรื่องข้างนอกเด้อ บางเทื่อนะครับ เอาพี่น้องครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้องครับ
ครับ
อันนี้นะครับ แล้วก็ผสมแล้ว จักเดือนนะครับ ผสมไว้นี่
4 เดือนครับ
ผสมแล้ว 4 เดือนเนาะประกันท้องเนาะครับ
ครับ
แม่นบ่
ครับ ครับผม
เอาแม่ลูก ลูกตัวแม่ตัวนี้นะครับ แม่ท้อง ซื้อสองได้สามนี่ราคาใดครับ
ฮ้อง 65,000 เด้อครับ
65,000 ว่ามันผู้ใดครับ เอาผู้ใดสนใจเบอร์โทรไหนครับ มาที่นี่
097
097
986
986
5613 ครับ
5613
ครับ
ครับผม น้องหยังครับนี่
เอ็มครับ
น้องเอ็ม ครับ เอาสำหรับวันนี้พบกันแล้วครับผม สวัสดีครับ
ผม